I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about this, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings.
โอเคครับก็สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูชีวิตประจำวันนะครับของการทำงาน คือการที่อยู่ในเนี้ยแล้วพวกเราไม่ได้กลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาทำอะไรกันตอนเย็นไปกันเลยครับ โอเค ไป อันนี้ก็จะเป็น กันหมานะครับตรงนี้ คือหมาเนี่ยมันชอบเข้า
ถ่ายที่ถ่ายวีดีโอด้วย
หมาเนี่ยมันชอบเข้ามาในนี้นะครับก็เหมือนจะมานอนอยู่ตรงเนี้ย มันจะเหม็นมากเลย ก็เลยต้องปิดเอาไว้ นะครับแล้วนี่เป็นห้องที่ผมอยู่ หันประตูหากันอย่างนี้เลย เช้าเช้ามาเจอหน้ากันนะครับก็ ทักทายกัน สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ น้องตุ้ยนะครับไปตักข้าวมามีขนมด้วย อันนี้ก็จะเป็น ช่างนะครับช่าง ช่างบอมนะครับก็จะทำ ทำตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก็ถ่ายวีดีโอคลิปอยู่
ทำอะไรอยู่ทำอะไร
ทำ
ช่างทำอะไรครับช่าง
ทำเดือยไม้ครับ
เราทำเดือยไม้
เดือยไม้นะครับมีใครสั่งออเดอร์อะไรบ้างคนช่วงนี้
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีอันอัน
เออ
อันนี้เป็นออเดอร์ของใครเนี่ย
เอาชุดนั้นเท่าไหร่กันนะ
อันนั้นของจ่าแหลมครับ
อ๋อจ่าแหลมนะ
สองร้อย
คือเป็นชั้น
สองร้อยสองร้อย
ชั้นวางรองเท้า
ทำบางต้นไม้ครับบาง
วางต้นไม้ก็ได้
อ๋อชั้นวางต้นไม้โอ้โหจ่าแหลมเนี่ยนะปลูกต้นไม้ อะไรวะ
ดาริงครับ
อ๋อให้จ่าดิ้งนะ
ดาลิ้นเอาดาลิ้น
ที่รักที่รัก
ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่ที่ขายให้
คุณกันเองครับสามร้อย
คนกันเองสามร้อยนะครับวันนี้มันยังไม่เสร็จใช่ไหมมันยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วครับ
เอาเสร็จแล้ว
ทาสีไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เหลือลงสีอีกรอบ
อ๋อเหลือลงสีอีกรอบนึงนะ
กันน้ำอยู่
อืม เนี่ย ชั้นวางต้นไม้นะครับ จะเป็นโซนเล่น หมากรุก นะครับนี่จะเป็นเซียน
นี่คือเป็นกาว
เซียนที่ ยังไม่มีใครเคยชนะนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายตอนเขาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ
แก้ว เอ็ม
นะครับ
เอ็ม
ตกเย็นมาก็ทำเดือยไม้นะครับเสียงเลื่อยไม้นี่ก็จะค่อนข้างหนวกหูหน่อยนะครับ
เอ็ม คัตเตอร์ทำมายัง
อ่ะไปดูทางนู้นกันบ้าง
ดูสวนผักสวนผัก
สวนผักนะครับ ว่างๆก็จะปลูก ปลูกผักนะครับผักเยอะแยะเลย นะครับ นี่เป็นตากล้องของเรานะครับน้องบอมนะครับ กำลังวิ่งอยู่ ไปแล้วฮะ ไปเร็วมาก โอเคไปดูกันว่ามีผักอะไรบ้าง นี่นะฮะผัก ผักอะไรไม่รู้แหละผมรู้แค่ว่าเนี่ยอันเนี้ยผักบุ้ง นะ อันนี้อะไรอ่ะอ่า มะเขือปะ ตำลึงเหรอไม่น่าใช่ ไม่ค่อยสันทัดนะครับเรื่องผักอันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวโพดนะครับ ปลูกทำไมก็ไม่รู้น่าจะหายนะครับข้าวโพด มะละกอนะครับ จอมปลวกนะจอมปลวก นะครับ เมนูอะไรวันนี้เบียร์
เมนู เมนู อะไรว่ามีข้าวเผันข้าวโพดอ่ะเขาน่าจะผัดอะไรสักอย่าง
ตำข้าวโพดหรือเปล่า
น่าจะตำข้าวโพดแหละครับ
โอเคฮะ
แล้วก็ ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่าโอเคฮะ เดี๋ยวเบียร์บอกเราอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน เดี๋ยวปล่อยให้เบียร์วิ่งสร้างหุ่นก่อนตอนนี้ กำลังปั้นหุ่น เออเราไปดูกันนะเฮ้ยทำอะไร <laughs> จะไปวิ่งใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นห้องคุณบอสนะครับเคยมาถ่ายเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่า วิดีโอตอนนั้นมัน โอ้โหจบเลยโคตรเสียดายเลยมันโหลดมาจากเฟซไม่ได้ไง
จริงไหม
อืมเสียดายเลยมันได้ลงละ ไป รถใครก็ไม่รู้จอดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้กลับบ้านกันนะรถมันก็เลยเยอะหน่อย
นี่กูเมื่อไหร่นะ
อ่านั้นท็อปทำอะไรฮะ
ยิงตายครับ
อ๋อยืนเยี่ยวนะครับ โอ้หนุนต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ยังไง
รถรถดี
อันนี้กำลังจะทำเมนูอะไรครับวันนี้
รถดีไม่มี
ยำหมูยอ
ยำหมูยอนะครับ
เดี๋ยวถ้า สองทุ่มครึ่งหนีไปอาบน้ำก่อนเด้อ
นี่มันพัดลมใครเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้อาบแล้วก็ไปคุยกับมัน
ใครเป็นคนพัดลมมาเมื่อคืนนี้
เตรียมเครื่องไว้แล้ว
ลมเบียร์
อ๋อเรื่องของเตรียมมาไหม
มีใส่
คุณร้อนไง
ข้าวคั่วด้วยนะ น้ำมันหอยนะครับ
ร้อนไงครับผม
หนาวเลยวันนี้
ยำเราก็ต้องใส่น้ำมันหอยด้วย
วันนี้หนาวดิ
เอ็มเมนูอะไรเอ็ม
หอย
เอ้ยเขาให้ทำ
หอยแมลงภู่
อะไรเนี่ยแอด
หอยแมลงภู่
จากจันทบุรี
เขาให้ทำอะไรกู
อะไรต้องการสายเหรอ
อ่ะ
เอาเลี้ยงชีวิตไง
กัปตันอเมริกาไหน พาออกกำลังกายโชว์ท่าสองท่าดิ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อไม่มีโซดากับน้ำแข็งใช่ไหม
โชว์หน่อย
ให้ไปเอาแล้วให้ไปเอาแล้วให้เด็กไปเอาแล้ว
เอาชอบออกกำลังกายไม่ใช่เหรอ เอาออกกำลังกายหน่อยโชว์หน่อย
ไปแล้วเดิน
ออกไปแล้วเหนื่อยเหนื่อยไม่เอา
ท่าท่าดู ดูกล้ามมันเบรกกล้ามโชว์หน่อย
ผมไปก็ได้
นะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละผมถ่ายให้ดูแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
เพราะว่าผมไม่รู้ผมจะถ่ายอะไรต่อไง
บ๊ายบายถ่ายบอลใส่
หรือว่าจะไปถ่าย
ที่นี่มีบอลไซด้วย
คริสเตียโนโรนัลโดอ๋อนี่ไง
ที่นี่มีบอล
นะฮะบอลใส่ ไม่เห็น บอลจะนี่ ใครที่สนใจก็ ขโมยไปได้นะครับขโมยไปเลยนู่นบอลบอล บอลไซ บอลไซ นะครับผมอันนี้อะไรทำอะไรกัน พยายามทำอะไรกันฮะ <laughs> พยายามทำอะไรเปรียบมวยเหรอ เอาดิเอาดิเอา จับสักหน่อย
เขาไม่มีใครเตะแล้วเขาไปกินข้าวหมดแล้ว
เตะไหมเตะไหมล่ะแปลบอลลูกบอลไนกี้เหรอ
ฝนตกแล้วนะ ฝนลินละ
ไม่แปลนะ
เซตโซนนักกีฬานะครับโซนนี้
ฝนลินละ ว่าจะไปกินข้าวให้ทันหกโมงทุกวันดู
ถ่ายอาแหลมนะครับ
ก็ อะไรมันอาบน้ำอยู่เนอะเออวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว โอเคครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม